ร้านอาหารร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยที่สุด
จริงเหรอคะงั้นคุณพาไปฉันพาฉันไปหน่อยสิ ใครโอนเงินมาเนี่ยทำไมเยอะจัง
ผมเองแหละ
จริงเหรอคะ นี่คุณให้ฉันจริงๆเหรอ
อืม ก็เอาไว้ให้คุณใช้ไงเผื่อว่าคุณอยากกินอะไรหรืออยากซื้ออะไรคุณจะได้มีเงินไว้ใช้จ่ายไง
ขอบคุณนะคะ ที่รักคะ คือว่า ฉัน อยากซื้อบ้านอีกสักหลังหนึ่งอะค่ะ
แต่ เราก็มีบ้านอยู่ตั้งสองหลังแล้วนะคุณ จะซื้ออีกทำไมเยอะแยะ
ก็บ้านสองหลังนั้นน่ะมันเป็นชื่อร่วมของเราสองคนนี่คะ ฉันก็อยากจะซื้อบ้านอีกสักหลังหนึ่งไว้เป็นชื่อของฉันเองนี่
แต่ เราสองคนก็ครอบครัวเดียวกันนะคุณ แล้วคุณเนี่ยจะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นชื่อคุณ มันหมายความว่ายังไง
ก็ตอนนี้อ่ะคุณทั้งมีเงินแล้วก็มีชื่อเสียง สาวๆเห็นน่ะเขาก็อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณกันทั้งนั้นแหละ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณไม่ต้องการฉันแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องหาหลักประกันไว้ให้กับตัวเองสิคะ
ผมเนี่ยดูเป็นคนอย่างนั้นหรือไง แล้วคุณน่ะคิดว่าบ้านจำเป็นไหมล่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะซื้อไม่ได้นี่คะก็แค่เอาเงินออกมาจากธนาคารก็แค่นั้นเองอะนะคะ ฉันอยากได้บ้านอะนะคะสืบ
คุณนี่จริงๆเลย ไอ้ซื้ออะซื้อได้แต่คุณน่ะต้องทำตัวดีๆกับพ่อแม่ผมด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณอะไว้ใจฉันได้เลย สืบคะ ฉันขอเงินคุณสักห้าแสนนะคะ
คุณจะเอาเงินไปทำไมตั้งเยอะแยะ มันก็ไม่ได้มีเรื่องต้องใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นนี่ และอีกอย่างคุณก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ชอบซื้อกระเป๋าหรือว่าเครื่องประดับอะไรพวกนั้นนี่
ครอบครัวก็ต้องกินก็ต้องใช้นะคะไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้านอีกอะ แบบเนี้ย ไม่ต้องใช้เงินหรือไง
แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดห้าแสนมั้งคุณ
แล้วทีคุณล่ะคะ เวลาคุณเอาเป็นเงินไปเลี้ยงลูกค้า ไปเลี้ยงทีก็หมื่นสองหมื่นบางทีก็เป็นแสน แล้วอีกเรื่องหนึ่งเวลาเพื่อนคุณมาขอยืมเงินเป็นแสนเป็นล้านคุณยังให้เขาได้เลย กับอีกแค่ให้เมียแค่ห้าแสนแค่เนี้ย มันเยอะมากนักหรอ
ในบัตรใบเนี้ย มีเงินอยู่ห้าแสนพอดี คุณจะใช้จ่ายอะไรอ่ะก็ระวังด้วยนะอย่าให้ใครเขาหลอกได้
ค่ะ ฉันรู้แล้วนะ
นี่เอกสารกองทุนครับ เจ้านายครับ ถ้าเราไม่เอาเงินสิบล้านไปจ่าย กองทุนของเราคงจะแย่และบริษัทของเราคงจะต้อง
ผมรู้แล้วนะ คุณออกไปก่อนไป
ครับ
สืบคะ
อ๋อครับ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูเครียดๆตึงๆจังเลยล่ะ
อ๋อ สงสัยช่วงนี้ผมคงเหนื่อย
งั้น ฉันขอเงินคุณหนึ่งแสนสิคะ
ๆคุณมาขอเงินอะไรอีกอะ คุณขอไม่จบไม่สิ้นเลยอะ
ตอนนี้คุณคงไม่มีเงินให้ฉันแล้วสินะ
ฮัลโหลฝนนี่สืบนะ พอดีว่าตอนนี้ผมมีปัญหากองทุนน่ะ มันต้องใช้เงินด่วนน่ะ เงินที่คุณยืมไปก่อนหน้านี้ยังไงช่วยรีบคืนผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
สืบ นายก็น่าจะรู้ดีนะว่าสถานการณ์ฉันตอนนี้เป็นยังไง ฉันไม่มีเงินคืนให้แกตอนนี้หรอก แค่นี้นะ
ฮัลโหลปุณนี่สืบนะ เอ่อคือว่าตอนนี้ผมต้องใช้เงินลงทุนหน่อยอะ แล้วก็
นี่สิ สถานการณ์นายตอนเนี้ย ไม่มีใครเห็นแกกล้ายืมเงินหรอก จริงๆฉันก็อยากช่วยนะ แต่ว่าเงินฉันน่ะอยู่ที่เมียฉันหมดเลยว่ะ แค่นี้ก่อนนะเว้ย
คุณนะคุณ บริษัทเกิดเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย คุณไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สิบล้าน ฉันขายบ้านได้ห้าล้าน แล้วก็ยังมีเงินเก็บที่คุณคอยให้ฉันสองสามปีที่ผ่านมาอีกห้าล้าน ฉันเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะ
แล้ว แล้วคุณขายบ้านคุณทำไมอ่ะ
บ้านฉันอะไรกัน บ้านฉันก็บ้านคุณไม่ใช่หรือไง นี่คุณ สองสามปีที่ผ่านมาเนี้ย คุณออกไปใช้ชีวิตข้างนอก อย่างมีชื่อเสียง มีเงินมีทอง คนรอบตัวของคุณก็มีแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวทั้งนั้น แล้วคุณก็เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจ ฉันเตือนคุณไม่ได้หรอกนะคะ แต่ฉันช่วยคุณเก็บเงินในตอนที่คุณมีเงินได้นะ เผื่อว่าวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้เงิน เราจะได้มีไงคะ เนี่ย คุณเอาไปให้หมดนี่แหละ ถ้าไม่พอ เดี๋ยวฉันจะไปขอยืมเงินที่บ้านมาให้อีก
คุณไม่กลัวเหรอว่าผมจะล้มอีกอ่ะ
สืบคะ ตอนที่เรามีเงิน คนก็จะนึกถึงเรา ตอนที่เราไม่มีเงิน คนก็จะหายกันหมด เพื่อนบางคนอยู่กับเราแค่ตอนเรามีความสุข แต่คนที่จะอยู่กับเราตอนลำบาก ก็คือภรรยาคนนี้ไงคะ คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ บ้านหลังเนี้ย ถึงแม้ว่าจะต้องเจออุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่ขอให้เราสองคนร่วมใจกัน บ้านหลังนี้ ไม่มีทางล้มแน่นอนค่ะ
ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมนะ